เอาละครับได้เวลาแห่งความโหดร้ายแล้ว พอดีมีกล่องตรุษจีน50 กล่องครับ มากล่องแรกก็พรีเมียมเลยอ่ะกล่องที่2โอ้โหนึกว่าต้องมีไม่มีอันนี้มาเปิดเลยครับ กล่องที่2ได้เงินเอากล่องที่3โอ้ได้เงินกล่องที่4 <coughs> โอ้สมุดกล่องที่5โอ้ กล่องที่6กล่องที่7ขอรถสักคันซิ กล่องที่8ครับ กล่องที่9และกล่องที่10โอ้ยไม่มีแรงอ่านแล้วครับไม่มีเกาะมันรถไม่ออกครับ โอ้โหจะ20กล่องแล้วรถยังไม่ออกสักคันอ่ะเฮ้อดูอะคนเรา และ20กล่องครับ เกลือเกิน โอ้ยโคตรเกลือ รถถังออกมาเถอะ tier 8 tier 9สักคันเฮ้ย โอ้โห Turtle Mark One คนไม่เล่นรถมีรอยไร้ป้อมแม่งเอ้ย ทำไมไม่แจกพวกเมาส์ Tiger Mouse หรือ โถเอ้ยคนไม่เล่นรถไร้ป้อมบัดโถเอ้ย อ๋อมาก็ดีดีกว่าไม่มา เอ้ย45 กล่องครับ45 กล่องได้ Turtle Mark 1ครับ Turtle ไอเต่าตันเต่านรก นึกว่าจะเป็น Tiger Mouse ครับอ่ะมาต่อครับ50 กล่องได้ Turtle ก็คุ้มแล้วครับ ซื้อประมาณ 1,500 1,500 มันซื้อ total แหละครับ แต่เราก็ได้เงินได้อะไรมาด้วยถ้าไม่ได้รถสักคันอันนี้แย่แล้ว น้อยก็ได้ total มา ช่างมันเถอะ5กล่องสุดท้าย 5 4 3 2และกล่องสุดท้ายของวันนี้ครับ โอเคชีพรีเมียม เรียบร้อยครับ พอละ เล่นพอหอมปากหอมคอครับ รถพรีเมียม tier 8โอ้โห กี่คันแล้วเนี่ย พรีเมียม tier 8 เพียวๆมี36คันนะครับตอนแรกมี35มี total มาก็36คันนี้ไม่ค่อยจะได้เล่นเลยเนี่ย เมกาเนาะเนี่ยเนาะ total โอเคครับผลประกอบการก็ผมพอรับได้นะ ก็เหมือนเราซื้อ 1,500 ใช่ไหม 1,500 ได้ total แล้วก็โอเคแล้วก็เหลือก็เป็นเงินไปเลยมาบัญชีพรีเมียมอีก16วันก็ ถัวเฉลี่ยไปก็กำไรนิดๆหน่อยๆครับก็ไม่ขาดทุนนะ ถ้าใครว่าแล้วแต่ดวงคนนะผมถ้าผมไม่ได้ total มาเลยผมคงจะเซ็งอยู่ แต่ถ้าได้พวกไทเกอร์เมาส์หรือว่ารถฝรั่งเศสสัก2คันนี้จะดีใจมากเลยกำไรเยอะอะไรเงี้ย นี่ผมก็มองว่าเสมอตัวนะครับไม่ได้ขาดทุนอะไร กำไรนิดนึงหรือเสมอตัวครับ โอเคครับ